สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะครับ Good afternoon everybody สวัสดีครับทุกทุกทุกคนนะครับบ่ได้พ้อกันจักมื้อครับพี่น้อง เพราะมันเจ็ดมื้อหรอเจ็ดมื้อแปดมื้อหรอครับ ตั้งแต่มื้ออีแม่ไปชลบุรีเนาะผมก็บ่ได้ลงคลิปเลยนะครับก็จักสิลงหยังพี่น้อง ผมอยู่ก็อยู่แต่บ้านนะครับบ่ได้ไปไสนะครับ สีข้าวแล้วก็เฮ็ดเวียกเรือนซานนะครับนึ่งข้าวนึ่งน้ำนะครับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับก็พอสองคนนะครับบ่ได้ไปไสเลยครับพี่น้อง มีมื้อนี่ล่ะก็ไปธุระไอไปตลาดเช้า ตลาดเช้าอยู่บ้านยาง ไปซื้อผักมานึ่งปลาก็บ่ได้ถ่ายคลิปนะครับ หลักๆที่บ่อยากถ่ายก็คือหนึ่งก็คือแบบเวลามันจั่นจ้อเนาะเฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดไวๆอยู่ผู้เดียวเนาะสองก็คือบ่อยากออกไปถ่ายคลิปอยู่ไสญ้อนว่ามันร้อนพี่น้อง ที่ผ่านมาสี่ห้ามื้อครับ พี่น้องสี่สิบองศา up เลยครับ ผมเช็กเบิ่งอุณหภูมิเนาะร้อนหลายครับ พี่น้องร้อนแรงครับบ่จนสีข้าวแล้วบ่ายโมงบ่ายสองจั่งซี้ผมก็อาบน้ำเข้าห้อง ผมอยู่ข้างนอกบ่ได้มันแบบว่าออกร้อนเป็นวืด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 เลยครับ มีมื้อนี่ล่ะครับ พออยู่แหน่ก็พอสามสิบแปดองศานะครับ ประมาณนี้ล่ะ ผมเช็กเบิ่งมื้อนี้นะครับก็วันที่เจ็ดวันอาทิตย์เนาะพี่น้อง วันที่เจ็ดเมษายนนะครับ วันอาทิตย์สองพันยี่สิบสี่นะครับ อีกบ่จักมื้อก็สิฮอด ปีใหม่ไทย ปีใหม่ลาวนะครับ ก็คือสงกรานต์ Festival นะครับ มื้อนี้นะครับ วันที่เจ็ดก็มีเวียกนะครับ พี่น้องก็สิได้ถ่ายคลิปเนาะก็คือ อ่าอ้ายบุญชูมาจากสหรัฐอเมริกานะครับ เพิ่นก็คุยงานไว้ตั้งแต่เดือนสองเดือนที่แล้วแล้วล่ะครับ ว่าให้ไปรับอ้ายแหน่อยู่สนามบินอุบลนะครับ เพิ่นสิมาเล่นอุบลเจ็ดแปดเก้าวันที่สิบสิข้ามไปปากเซนะครับสี่มื้อเนาะก็สิ take care เพิ่นนะครับกลับไปหาเพิ่นอยู่สนามบินตอนนี้ ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงครึ่งนะครับ เพิ่นสิมาฮอดอุบลห้าโมงนะครับห้าโมงแลงนะครับก็สิได้ไปรับเพิ่นก่อนนั่นอยู่ดอกครับ แล้วก็อย่างที่สำคัญเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากกินบักทุเรียนครับ พี่น้องบักทุเรียนก็สิได้ไปเบิ่งให้เพิ่นนะครับ เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งที่สองหม้องก็คือข้างอ่ามหาอ่าข้างโรงเรียนศรีปทุมนะครับ หรือว่าโรงเรียนเตรียมอุดมนะครับ แล้วก็หม้องที่สองก็คือบิ๊กซีนะครับหม้องเขาขายประจำนะครับ หรือว่าสิเกตพรีเมียมกับข้างค่ายทหารแถวโรงเรียน เออแถวหนองบัวนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิไปเบิ่ง หม่องใกล้ๆหม่องมอมอนี่ก่อนครับก็คืออ่า หม่องโรงเรียนศรีปทุมนะครับแล้วก็สิเข้าไปบิ๊กซี ถามมีจังได๋ก็สิซื้อไปเลยแล้วก็สิเข้าไปถาเพิ่นอยู่สนามบินนะครับ กะ เห็นหลายๆคนนะครับพี่น้องหลายๆคนก็ว่า ถ่ายคลิปเงินมันบ่ขึ้นนะครับพี่น้องรายได้มันขึ้นยากช่วงนี้ กะคือกันครับคือกันเบิดทุกคนเลยกะบ่ต่างกันหรอกครับผมนี่แฮงบ่ได้ถ่ายเลยจังตั้งหลายมื้อนะครับ เดือนนี้จักสิเอาหยังกินครับเดือนหน้านะ เดือนนี้ออกเมษานี่ก็เออก็พออยู่อยู่ครับแต่ว่าเดือนหน้านี่โอ้ กะจังมากันไหมครับพี่น้องหาถ่ายคลิปกันหลายคนก็ถามว่าสิไปไสนะครับปีใหม่เนาะ ผมก็ติดมีงานฮอดวันที่สิบพุ่นล่ะครับพี่น้อง สิบเอ็ดสิบสอง ก็สิ นาสิอยู่ลาวนะครับวันที่สิบสามยังสิขวบมานะครับ ขวบมาไทยนะครับ ก็บ่ได้ไปไสครับพี่น้องก็สิอยู่เฮือนล่ะครับผมบ่มักออกไป เล่นน้ำมันร้อนครับพี่น้องผมบ่มักปานใดนะครับจังซี่ ผมอยากอยู่เฮือนดีกว่าครับ นอกจากเอาไปถ่ายคลิปนู่นนี่นั่นน่ะสิไปอยู่ไปพี่น้อง ว่าหลายก็สิย้ายห้าง ก็สิค่ำนะครับ ไปสามโมงครึ่งล่ะ โอเคไปพี่น้องไปพ้อกันอยู่หม่องซื้อบักทุเรียนครับว่าเฮาสิได้บักทุเรียนไป ให้อ้ายเพิ่นรู้ว่าเพิ่นว่าอ้ายเพิ่นว่าอยากเฮี้ยงอยากบักทุเรียนนะครับอ้ายบุญสู้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิไป ซื้อไปต้อนเพิ่นก่อนนะครับ แบบว่าเป็น welcome to อุบลเลยเนาะพี่น้องไป เอาวุ้นบักพร้าวสามหน่วยครับ วุ้นบักพร้าวสามหน่วย ซื้อวุ้นบักพร้าวไปฝากเพิ่นกันครับพี่น้องอยู่บรรทาวรีเนาะ วุ้นบักพร้าวก็ ตะกี้หน่วยละสิบห้าบาทตอนนี้สามสิบห้าบาทแล้วครับพี่น้อง ราคาก็ตั้งแต่ผมเด็กน้อยเนาะมันก็โดนแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ สามสิบห้าบาทสามหน่วยร้อยร้านนี้ แซ่บเด้อพี่น้องผมว่าก็ พอกินก็ร้านอื่นนะครับเพราะว่าร้าน ร้านอื่นที่เคยซื้อผิดหวังนะครับ เคยพาบ่าวสุกซื้อผิดหวัง ก็เลยซื้อร้านนี้ ร้อยหนึ่งบ่ ขอบคุณครับ นี่วุ้นมะพร้าวครับ สามลูกหนึ่งร้อยบาทครับ ไป ไปต่ออยู่ห่างจากบ้านผมประมาณ หนึ่ง กิโลสองกิโลนะครับประมาณนี้ครับแต่ว่าหมู่บ้านน่ะบ่ไกลกันครับ อยู่ติดกันล่ะครับหมู่บ้าน ไปขับรถต่อครับพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่เดินบิ๊กซีพี่น้อง ไปเบิ่งอยู่ข้างโรงเรียนศรีปทุมแล้วบ่มีนะครับ เราอยู่ตลาด บิ๊กซี อ๋อ น่าจะมีเป็นแพ็กครับ เป็นหน่วยบ่มี สำหรับผมเองบ่กินนะครับ บักทุเรียน <laughs> ผมได้กินผมวิ่งครับ ผมปวดหัวท้ายทอยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่ามันจักบาท
อยากไว้ให้เบิดเงินเจดอก
อืม
แม่น พันหาพันอะไร นำมาให้รถ เลือกเอาครับ
เอาแบบกรอบนอกครับ
แม่นครับกรอบนอก
เบิดเลยบ่ครับ
ครับส่วนมากจะมีแต่กรอบนอก เหลือซ้ำนี่หรือ
เหลือแค่นี้เหรอครับ
แม่น สาขาที่หนึ่ง
อันนี้มั้งน่าจะดูดีที่สุด
เหี่ยงหวัง ประเทศไทย
อันนี้ครับ
ครับผม สี่ร้อยหกสิบครับ ครับรับมาหนึ่งพันนะครับ
ซื้อแล้วล่ะครับพี่น้อง ได้บักทุเรียนเนาะ ไอ้กล่องอยู่ข้างหน้านี่เป็น Sticky Rice Mango นะครับ ข้าวเหนียวบักม่วงนะครับ อันนี้บักพร้าวนะครับพี่น้อง ตอนนี้ หาซื้อของมากันแล้วครับ สี่โมงครึ่งนะครับ โอ้ กินทุเรียนในรถตลบอบอวลเลยครับ <laughs> โอ้โห สุดยอดเลย อืม เสียเป็นกินเป็นออเดิร์ฟกันครับ ก่อนกินข้าวแลงก่อนดินเนอร์นะครับ มื้อแลงสิพาเพิ่นไปกินข้าว ไสก็ ติดตามเบิ่งนะครับพี่น้องว่า สิพาอ้ายเลาไปกินข้าวไสนะครับ ในอุบลเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปพ้อกันที่สนามบินครับพี่น้อง ตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วครับปะ ฮอดสนามบินแล้วพี่น้อง จากบิ๊กซีมาสนามบินผมสิเป็นลมตายแล้วครับพี่น้องเด้อ โอ้ย ผมเอาบักทุเรียนมาไว้ในรถครับ อื้อหือ ได้เรื่องเลย เดี๋ยวสิจอดรถกันครับพี่น้อง ผมบ่ไหวล่ะ ผมสิเอาบักทุเรียนไปไว้ข้างนอกครับ ตอน ยามมื้อแลงนะครับ แท็กซี่ก็สิหลายเป็นพิเศษเพราะว่า อ่า เครื่องลงหลายนะครับ เครื่องไอ้ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงครับ เครื่องสิลงหลาย แท็กซี่ก็ต้องมา standby ท่านะครับ ตอนแรกผมว่าสิ standby ท่าเพิ่น ย้านเพิ่นบ่รู้จักหม้องท่านะครับ ก็เลยสิไปจอดรถในลานจอดรถเสียสามสิบบาทนะครับ แล้วก็เอาไปรับเพิ่นก่อนแล้วก็ให้เพิ่นออกมาท่าแล้วผมก็สิเอารถไปรับเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เพราะย้านเพิ่นบ่รู้จักหม้องท่านะ เดี๋ยวสิเอารถเข้าไปจอดไว้หน้าลานสนามบินนะครับ หม้องนี้มันได้เสียเงินหม้องข้างหลังนี่บ่ได้เสียครับ ท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี เขาสิบ่ให้รถจอดหลายนะครับยามมื้อแลง เอ้อ บ่ให้รถจอดโดน เราต้องเอาไปจอดไว้ลานนะครับ แล้วก็ค่อยย่างเข้ามารับเพิ่นอยู่ อ่า เกตสามนะครับ สนามบินคือเงียบเงียบครับ ผู้โดยสารขาเข้า แต่ว่ารถลานจอดรถเต็มเบิดเลยเดะครับพี่น้อง โอ้ย ฉันไม่ไหวแล้วนะ ขอเอาคนออกมาไว้ข้างนอกนะ อันนี้สี่ร้อยหกสิบครับพี่น้อง สองพูใหญ่ๆครับ ตั้งไว้นี่ละ โอ้ย กระสอบลืมเอาลง อันนี้ข้าวเหนียวบักม่วงครับ Sticky Rice Mango นะครับ วุ้นมะพร้าวเย็นๆครับ Coconut Jelly นะครับ ให้เพิ่นชื่นใจชื่นใจนะครับ เดินทางมาเมื่อยๆนะครับ สิไปท่าเพิ่นอยู่ข้างในก่อนครับพี่น้อง ไป ถึงแล้วครับ เดี๋ยวผมสิไปหาซื้อกาแฟก่อนครับ <coughs> ตอนนี้เครื่องบ่ทันได้ลง ตอนห้าโมง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ทำไมไม่มีอ่ะ อ๋อ สิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ สุวรรณภูมิ ที ที ศูนย์สองแปด เหลืออีกสิบห้านาทีครับ เดี๋ยวไปสั่งกาแฟรอกันครับ คนมาถ่าหลายแท้ เดี๋ยวไปกินกาแฟ มากินดอยช้างครับ มันแพง ของผมมันต้องอเมซอนธรรมดาธรรมดา ครับ กาแฟดำน้ำผึ้งครับ ผู้โดยสารทยอยลงแล้วครับ ตอนนี้ห้าโมงสิบนาที เดี๋ยวเราไปรอเพิ่นเอากระเป๋าก่อนครับ คนแบบหลายแรงครับ ไหนล่ะอ้ายบุญชู <laughs> สงกรานต์คนจะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาเจ้ามา เขาเจ้าสิมาเยี่ยมญาตินะครับ เป็นเทศกาลนะครับ ปีใหม่ไทยแล้วก็ปีใหม่ลาวนะครับ ไสล่ะอ้ายบุญชู อ้ายบุญชู อ้ายบุญชูมันก็สิอยู่อุบลวันที่ มื้ออื่น มื้อรื้อ แล้วก็วันที่สิบนะครับ เช้าวันที่สิบจั่งสิข้ามไปปากเซนะครับ แล้วก็ อ่า มีเอื้อยรักจาก อ่า ทางเมืองคงนะครับ คงเซโดนนะครับ สิให้ไปส่งอยู่ อ่า อยู่อิหยังเกาะล่ะ อยู่ไอ้ อยู่สาละวันครับพี่น้อง แถวนาปงนั่นล่ะครับ วันที่เก้านะครับ ผมก็สิกลับมาเลยนะครับ วันที่เก้าก็สิให้ คือสิให้อั๋นนะครับ อั๋นบ้านนอกนะครับ อ่า สแตนด์บาย อ่า เทกแคร์อ้ายบุญชูนะครับ ว่าเพิ่นสิไปไสแหน่นะครับ แต่ว่ามื้ออื่นน่ะครับ ถ้าอ้ายบุญชูเลาบ่มี plan นะครับ ผมก็สิพาเลาไปเที่ยวนะครับ ก็สิถามเลาเบิ่งว่าเลาอยากเดินทางไกลบ่ หรือว่า อ่า อยากอยู่แต่ในอุบล อยากเที่ยวแต่ในอุบลนะครับ ถ้าอยากเที่ยวแต่ในอุบลก็บ่มีปัญหาครับ ถ้าอยากไปเที่ยวแบบ คือจั่งหอโหวด คือจั่ง เอ่อ อ่า สวนพญาแถนอยู่ยโสจั่งซี้ ผมก็สิพาไปได้ครับพี่น้อง จั่งท่าติดตามเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมสิคุยกันกับเลาก่อนครับมื้อแลง เดี๋ยวท่าเลาก่อนครับ คนหลายแรงพี่น้อง ท่ารับญาติพี่น้องนะครับ มาแต่ต่างประเทศหรือว่ามาแต่กรุงเทพก็มีนะครับ คนก็หลายนะครับ เอ้อ ก็ตื่นเต้นนำเขาเจ้านะครับ มาท่าญาติพี่น้องเขาเจ้า อ่า สิบห้าแล้ว ถากระเป๋าอยู่มั้งครับ เดี๋ยวเขามาถามเบิ่งนะครับ อ้ายบุญชูถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปอ่าบ่าวคำศรีบ่าว อ่า ไอ้คลิปไอ้ของของอิหยังก็ของบ่าวดีมนะครับ ก็สิเห็นอ้ายเพิ่นล่ะครับ เพราะว่า อ้ายเพิ่นเคยมาหาบ่าวดีมน่าจะปีที่แล้วนะครับ พี่น้อง น่าเป็นช่วงปลายปีนะครับ อ้ายบุญชูเนาะ เพิ่นจะอ่า อยู่เพิ่นอยู่ ยู เอส เอ นะครับพี่น้องอ้ายบุญชูเนาะ เดี๋ยวจั่งถามเบิ่งหน้าเพิ่นครับพี่น้อง โอ้คนก็หลายแท้ โอ้ มาแล้วครับ โอ้อ้ายบุญชู เรา <laughs> โอเค สบายดี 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 ไป อ่าแลกเงินแล้วบ่ครับ
แล้วแหละ
Already เนาะไป
โอเค
ไปพี่น้องเดี๋ยวผมสิไปเอารถก่อนครับ ถึงโรงแรมแล้วครับสนิแกรน เดี๋ยวผมสิพาเพิ่นเอารถไปจอดกันครับ แล้วก็สิขาเพิ่นที่ล็อบบี้ ครับพี่น้อง คลิปนี้ กะไปฮับอ้ายบุญชูมา ฮอดโรงแรมก็ประมาณหกโมงอะครับพี่น้อง เดี๋ยว ตอนนี้ผมพาเพิ่นแฟนแฟนเพิ่นมาไอ้ คลินิกทันตกรรมนะครับ อยู่แถวบิ๊กซีนะครับ อยู่ในบิ๊กซีเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้มันจะสิยาวโพดนะครับ พี่น้องจะคลิปนี้ก็ไปฮับอ้ายบุญชูมาโรงแรมซูนี่แกนนะครับ พี่น้องมาอยู่ มื้ออื่นมื้อฮื้อแล้วก็เช้าวันที่สิบนะครับ เมษาก็สิข้ามไปปากเซแล้วครับ พี่น้องก็ตามแผนเพิ่นเนาะ อ่า ที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วครับ พี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็สิได้เอาไว้ซ้ำเอ้าคือบ่มีคิว <laughs> คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้เบิ่งคลิปหน้านะครับ นี่ครับ ผมพาเพิ่นมาคลินิกเนี่ยครับอยู่บิ๊กซี เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าได้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ThorUbon KhonBanKhame เด้อครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้กับขอบขอบคุณนะครับ ของฝากจากอ้ายบุญชูนำนะครับ อ้ายบุญชู <laughs> recommend นี่ครับ
<laughs>
ทุเรียนครับ
อืม
จังใด How do you feel?
โอ้ อร่อยอร่อยมาก
แซ่บ
แซ่บเลย
<laughs> เบิดรถกินอยู่ผู้เดียว <laughs> เพราะว่าอีกสองคนมันก็ว่ากินนะครับ
อืม
จังใดครับ
โอ้
กรอบปะ
โอ้แซ่บ
แซ่บ สำหรับผู้มักนะครับพี่น้อง อ้ายเลามักแรงครับ โอเค
ขอบใจเด้อพี่ต่อ
โอเคครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ พี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย